ให้มันเลี้ยงลูกมันนะอย่าไปทำมัน โอ้แต่เมื่อกี้มี2ตัวนะตอนนี้ขึ้นมาแค่ตัวเดียวแล้ว โอ้โหได้ไงกัดข้างหน้าแล้วนะ น่าจะอยู่นะ
ครับสวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับกลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะครับกับการตกปลาช่อนข้างทางโดยวันนี้เนี่ยผมจะใช้เหยื่อจากการรีวิวในรอบที่แล้วนะครับมาตกปลาช่อนกันดูนะฮะผลงานจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ
โอ้เชี่ย เบรกอ่อนไหมครับวัดไม่เข้า โอ้ย เอาคันเล็กมานะแล้วเจอ ปลาไซส์นี้ก็ ต้อง ปิด spool วัดเลยแต่เมื่อกี้กดไม่ทันนะ เสียดายครับหลุดไปแล้ว นี่ครับข้อเสียของ การใช้คันเล็ก คันอ่อนไม่ใช่อ่อนดิคันที่ไม่แข็งมากนะ แล้วก็รอกเล็กเนี่ยรอกเล็กเนี่ยกำลังเบรกมันจะน้อยนะ เมื่อกี้เนี่ยปลาผมกะว่าน่าจะมีครึ่งโลเอง วัดทีนี้ ออกสายออกเลยนะฮะ แสดงให้เห็นเลยว่า ควรจะใช้รอกที่เหมาะสมกับ ปลานั่นเองนะ คือชุดนี้มันก็ตกได้แหละเพียงแต่ว่าเราก็ต้อง รู้ limit ของคันของรอกของเราด้วย นะ น่าจะตัวที่ขึ้นนะฮะ มันขึ้นส่วนสายผมนะครับ โอ้โหโดนเลยครับ เปลี่ยนมาเป็นใต้น้ำไม้แรกนะ โอ้โห ช่อนครับ โอ้ไซส์สวยครับนะตัวนี้ ไม้แรกเลยครับ นี่ครับปลายางที่เรารีวิวเมื่อคลิปที่แล้วนะ ก็ไซส์3 ขีด 4 ขีดแล้วนี่วัดทะลุ นะครับ สุดยอดครับแต้มแรก ถ้าช่วงไหนเป็นกอหญ้าแบบนี้นะ ก็ให้ตีเหยื่อลอยก่อน นะ โอ้โห โอ้โห นี่ไงล่ะ หลุด ไม้แรกเลยครับนะแต่ตัวเล็กนะ ตัวไม่โตครับ เป็นปลาช่อนป๊อก นะฮะเบ็ดไม่เปิดเลยนะ ตัวมันเล็ก ตัวเล็กเราก็ไม่เอานะ นี่ครับแม่ แม่ว่ายอยู่นู่น ครับ สองตัวเลย อันนี้ลูกมันนะเพิ่งออกเลยครับนา เป็นหมัดยิบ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 นี่แม่มัน นะครับ มาหาลูกแล้ว เบ็ดอยู่นี่ <laughs> ปล่อยมันไป ให้มันเลี้ยงลูกมันนะอย่าไปทำมัน โอ้แต่เมื่อกี้มี2ตัวนะตอนนี้ขึ้นมาแค่ตัวเดียวแล้ว น่าจะมี 3-4 ขีดได้ เหลี่ยมนี้ก็สวยครับนะ น่าโดนมากเลย โอ้โหได้ไง โอ้โหได้ไงกัดข้างหน้าแล้วนะ น่าจะอยู่นะ นี่ไง โอ้ยตัวเล็กเนี่ย เต็มๆนะ ตัวที่สองครับก็ไม่เล็กนะไซส์โอเคเลย เนี่ยปลายางตัวละ10 บาทครับนะ โอ้โหวัดเต็มที่แบบเข้าแก้ม ตัวที่สองครับมาแล้ว แต่ไม้เยอะมากครับนะไม้เนี่ย กิ่งไม้ท่อนไม้มีหมดเลย นะ ต้องระวังดีๆ ที่มันปลาอยู่ตรงนี้นะ คนละตัวครับนะ น่าจะใหญ่ครับ
ครับสำหรับผลงานในวันนี้ก็พอได้ตัวนะครับ ถือว่าไม่ได้กัดดีมากมายอะไรนะ แต่ก็พอได้สนุกครับ มีหลุดบ้างได้บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวนำไปทำอาหารที่บ้านนะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับนะบอกไว้เลยนะครับว่ามีการเปิดตัวเหยื่อค่ายใหม่นะครับเป็นของคนไทยนี่แหละนะครับ แต่ว่าจะเป็นเหยื่อค่ายไหนเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันนะครับ บอกเลยว่ามีกิจกรรมแจกเหยื่อปลอมอีกแล้วนะครับ ติดตามกันให้ดีนะ อย่าลืมนะ สุดท้ายนะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับนะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน